คุณอยู่กับเคนที่ Auto Station ครับ วันนี้เป็นงาน Sneak Preview รถรุ่นใหม่ของ Yamaha New Yamaha mt ศูนย์ สาม ที่อย่างที่เห็นเลย เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับผมปรับโฉมให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น และปรับ setting หลาย ๆ อย่างของตัวรถครับ ให้ดีให้น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ส่วนราคาจะไปประกาศในงาน Motor Expo ก่อนที่จะไปรู้ราคาในงาน Motor Expo ครับ สเปคของตัวรถมีอะไรบ้างไปชมกันครับ New Yamaha mt ศูนย์ สาม นะครับ จริงๆเนี่ยมีการเปิดตัวในฝั่งยุโรปมาตั้งแต่เมื่อราวๆเกือบปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่วันนี้ครับมาเปิดตัวในประเทศไทยและเตรียมเข้างาน Motor Expo สองพันยี่สิบ ครับ อย่างที่บอกไปในตอนต้นแล้วคือราคาเนี่ยจะมีการเปิดในงานนะครับ พร้อมด้วยราคาพิเศษนะครับสำหรับ สองร้อย คันแรกนะครับ ก็ติดตามรายละเอียดในงานแล้วกันจะเป็น online booking เหมือนตอน ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เลยครับ New Yamaha mt ศูนย์ สาม ครับ คันนี้บอกเลยว่า redesign ใหม่ทั้งหมดนะครับ ถ้ายังจำตัวเก่าได้นะครับ จะเป็นดีไซน์แบบ horizontal คือเท่ากันทั้งคันนะครับ แต่ตัวใหม่นี้เขาปรับคอนเซปต์การดีไซน์ครับ ให้เป็นแบบ Steel Blue นะครับ ย้ายมวลทั้งหมดของตัวรถเนี่ยมาอยู่ที่ด้านหน้านะครับ ให้ภาพลักษณ์แบบ MT Series ที่แข็งแกร่งดุดันและบึกบึนมากนั่นเองครับ redesign ใหม่ทั้งหมดครับ มีความสปอร์ตดุดันมากยิ่งขึ้นครับ หน้ากากหน้าดีไซน์แบบคาบุกิครับ ที่เราเคยเห็นใน MT Series หลาย ๆ รุ่นนะครับ ไฟหน้าของเขาเป็นไฟ mono focus LED ครับ อันเนี้ยเท่ล้ำสมัยมาก ๆ เลยทีเดียวครับ ไฟฮาโลเจนทั้งหมดที่เคยอยู่ในรุ่นโฉมเก่านะครับ ตอนนี้เปลี่ยนหมดเลยนะครับ ใช้เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะฮะ ถังน้ำมันของตัวรถครับ มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมมากชัดเจนครับ ทันทีที่คร่อมเนี่ยจะรู้สึกได้เลยว่าสรีระศาสตร์ของตัวรถครับ มีการเปลี่ยนไปทั้งหมดครับ ว่าง่ายๆก็คือตัวเก่าเนี่ยจะเป็นแบบดุดันดุดันคล่องแคล่วคล่องแคล่วดิบๆนะครับ ตัวใหม่เนี่ยจะผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นครับ ให้การ handling ในการ cornering เนี่ยที่ดีมากยิ่งขึ้นครับ แต่ถ้าเทียบกับตัวเก่าเนี่ยผมว่าในการมุดการจราจรและความคล่องตัวเนี่ยตัวเก่าจะได้เปรียบในเรื่องนี้มากกว่านะฮะ เครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์ สามสองหนึ่ง สอง สูบเรียงนะครับ เครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี สอง สูบเรียง สี่ จังหวะ แปด วาล์ว Dual Overhead Camshaft ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้พละกำลังสูงสุดที่ สี่สิบสอง พี เอส ครับ ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด ยี่สิบเก้าจุดหก นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาทีครับ เกียร์ หก สปีดนะครับ ระบบการสะเทือนครับ ด้านหน้าจะเป็นโช้คหน้าหัวกลับ ด้านหลังเป็น monoshock ทำงานร่วมกับ swing arm ครับ ดิสเบรกเดี่ยวด้านหน้าขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร ดิสเบรกเดี่ยวด้านหลังขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรครับ ล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ไซส์ยางก็คือ หนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะฮะ ถังน้ำมันขนาด สิบสี่ ลิตรครับ ก็จะถูกครอบด้วยถังพลาสติกด้านนอกอีกทีหนึ่ง ส่วนในเรื่องของการ Sneak Preview วันนี้ครับ นอกจากจะได้เห็นตัวเป็นๆแล้วเนี่ย เรายังได้ลองขับขี่นะครับ ทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ครับ เปรียบเทียบกันไปเลยว่าแตกต่างกันยังไง ว่าง่ายๆครับ รุ่นเก่าเนี่ยจะเน้นความคล่องตัวนะครับ ความดิบความดุดัน โช้คที่แข็งๆกระด้างกระด้างนะครับ แต่ตัวใหม่ครับ ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าตานะครับ สรีระศาสตร์ท่านั่งที่ตัวใหม่เนี่ยจะสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ การควบคุมรถในการเข้าโค้งเนี่ยจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าตัวถังของเขาเนี่ยที่ดูใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับผมล็อกกับหน้าขาได้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ ก็จะเสียในเรื่องของความคล่องตัวที่ด้อยกว่ารุ่นเก่าลงไปนะครับ แต่เรื่องของการ cornering เนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับ ช่วงล่างเองนะครับ บอกได้เลยว่า แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับ ตัวเก่าที่บอกว่าแข็งๆกระด้างกระด้างเนี่ย ตัวใหม่เปลี่ยนไปเลยครับ เป็นโช้คแบบนุ่มๆนะครับที่พร้อมซับแรงกระแทก ไม่ว่าจะเป็นเจอเนินนะครับ เจอลูกระนาดต่างๆเนี่ย โอ้ขับขี่ได้สบายๆครับ ใครที่อยากได้รถที่ขี่ง่ายนะครับ มีความนุ่มนวล บอกได้เลยว่า mt ศูนย์ สาม ตัวใหม่เนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นจริงๆครับ โดยเฉพาะในส่วนของช่วงล่าง อัตราเร่งของเครื่องยนต์ สาม สอง หนึ่ง สอง สูบเรียงเนี่ย ก็บอกตามตรงครับผมว่ายังขี่ได้สนุกนะครับ ลากรอบได้มันเหมือนเดิม ยามาฮ่ายังคงทำเครื่องยนต์นี้ให้ขี่ได้สนุกครับ ครับผมบอกเลยว่าไม่ได้เปลี่ยนแค่ภาพลักษณ์นะครับ แต่เซตอัพหลาย ๆ อย่างของตัวรถโดยเฉพาะท่านั่งเนี่ยมีการเปลี่ยนไปเยอะมากเลยทีเดียวครับ ราคาจำหน่ายทันทีที่มีการประกาศนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน description ด้านล่างครับ คุณอยู่ที่ Auto Station พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ